การรถไฟของประเทศไทยนี้ มีมากี่ปีแล้วครับ แต่ทุกวันนี้คนก็ยังใช้อยู่ใช้บริการอยู่อย่างหนาแน่นเลยอย่างหลายเลยเลยครับ
ที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชลบุรีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดเตรียมตัวสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ
สบายดีสวัสดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ ที่พาพี่น้องนั่งรถไฟไปกรุงเทพเนาะ นี่ ผู้บอกว่าไปสถานีรถไฟชลบุรีนี่มานั่ง อยู่สองแถวได้เนาะสองแถวหน้าหาดบางแสนนี่พี่น้อง เฮาสิเดินทางเข้ากรุงเทพเนาะนี่เพิ่นสิมีป้ายบอกสถานีรถไฟชลบุรีจุดรับส่ง ไปรถไฟชลบุรีเนาะ เฮาสามารถมา ขึ้น อยู่หน้าหาดบางแสนได้เนาะ เพราะว่าตอนเฮามาเพิ่นก็รับมาแต่สถานีพุ่นมาส่งอยู่นี่ แล้วก็ขากลับนี่เนาะ ก็มาขึ้นอยู่นี่ เพิ่นว่า ออกประมาณ บ่ายสองโมงเนาะรอบรอบรถไฟ บ่ายสองโมงเข้ากรุงเทพ ไปบัดนี้เฮา ขึ้นรถเพราะว่าตอนนี้ก็สองโมงห้านาทีแล้วขึ้นรอเลยเฮา ไป นั่งสองแถวมาแต่หาดบางแสนนะครับคนละสี่สิบบาท ไป ไปซื้อตั๋วรถไฟก่อน ซื้อรถตั๋วรถไฟเข้ากรุงเทพเนาะโอ้ยคนมานั่งรอเต็มเลย รถไฟมากี่โมงสามโมงฮะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันเลย โอ้โห นี่มาซื้อตั๋วก่อน โอเคได้แล้วเนี่ย เท่าเดิมเท่าเดิมคนละสิบเจ็ดบาทสามสิบสี่บาท
เท่าไหร่ สิบเจ็ดบาทเหมือนเดิม
เออเจ็ดบาทเดิมลาดกระบัง
แล้วได้ยืนเหมือนเดิมไหมคะ
เด็กแล้ว <laughs> ต้องรอลุ้นอีกว่าจะได้ยืนเหมือนเดิมอ่ะ
ถ้ายอมให้ตัวก็ได้ยืนค่ะ
ต้องลุ้นอีกเนาะนั่งรถอีกประมาณสองชั่วโมง จะได้นั่งหรือจะได้ยืน รอรถมาตั้งแต่พัทยาเนาะ
โอเคค่ะพี่พี่เดี๋ยวรอรถนะคะสามโมง
สามโมงยี่สิบ
สามโมงยี่สิบตอนนี้ก็นั่งรอไปก่อนนะคะ
สามโมงยี่สิบเนาะ
คาดว่าคนน่าจะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี้นะครับตรงนี้คือสถานีรถไฟชลบุรีนะครับเนี่ย ที่เรามองเห็นเนาะ คนก็มารอ เต็มเลยครับเดินทางขาเข้ากรุงเทพเนาะไม่รู้จะไปไหนแหละเต็มเลย ไม่รู้รอบนี้จะได้ยืนเหมือนที่ผมมาหรือเปล่า นี่เนาะ นี่นะครับการเดินทางขนส่งของประเทศไทย ดีมากนะครับคือแบบนี้แหละครับนี่ ทางรถไฟที่ให้บริการผู้โดยสารขนส่งผู้โดยสารเนาะ จากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่ง คืออย่างเช่นผมมาแต่กรุงเทพเนาะ ผมก็ต้องมานั่งรถไฟฟ้าไอ้รถไฟ <laughs> รถไฟมา ชลบุรีเนาะเพื่อจะมาเที่ยว ทำไมต้องนั่งรถไฟมีทางอื่นให้เลือกเยอะแยะ มีทางอื่นให้เลือกหลายเนาะพี่น้องแต่ว่าต้องเป็นหยังคือ นั่งรถไฟ หนึ่งก็คือ มันก็เป็นประสบการณ์เปิดประสบการณ์แรกของผมเองนะครับที่ไม่เคยใช้บริการรถไฟเลย ทีนี้ปีนี้มาปีนี้ผมก็เลยอยากมานั่งรถไฟมาเที่ยวต่างจังหวัดบ้างเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นการศึกษาไปด้วยเนาะ อันที่ผมอยากมานั่งและอีกที่สองก็คือ ค่ารถค่าโดยสาร มันมันมันถูกกว่ารถ ทัวร์รถตู้โดยสารนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันอยู่ที่เวลาในการเดินทางเนาะ ถ้าเรานั่งรถไฟนี้จะกินเวลาไปประมาณสองชั่วโมงจากกรุงเทพมาชลบุรีเนาะ แต่ถ้าเป็นนั่งรถตู้รถ ทัวร์จะใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้ารถไม่ติดเนาะ นี่อันนี้คือ ไม่ต้อง มีรถติดเนาะ รถไม่ติด ก็คือ รถไฟจะจอดทุกสถานีเนาะ มันก็จะสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มาเราก็ถ้า ถ้าเราโชคดีเราจะจะได้นั่ง มีที่นั่งนั่งเนาะถ้าแบบวันไหนเทศกาลยังมันอาจจะคนหลายพี่น้องเขาก็ต้องได้ยืนเนาะ นี่แหละคือการขนส่งของประเทศไทยระบบขนส่งการคมนาคม ของประเทศไทยที่ว่ามีหลากหลายทางเลือก เนาะ และดีมากครับ นี่เลยนี่ตามที่เห็นเลยครับรถทางรถไฟเนาะ แต่นี่คือผมก็ บ่ฮู้กันว่ารถไฟสิมาทางใดนี่หลายรางเหลือเกินนี่ เรียกรถไฟรถไฟสับราง <laughs> อันนี้หรือเปล่าครับรถรถไฟสับรางเพิ่นว่า เนาะนี่ อันนี้น่าสิ อันนี้น่าสิวิ่งไปซ้ายใดบ่ฮู้ อันนี้ผมก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าไปไปซ้ายซ้ายใด อ๋อนี่แหละพี่น้องทางตรงแนวเลย เส้นทางนี่ไปถึงกรุงเทพหัวลำโพงเนาะทางนี้ แต่ อันนี้ก็ไปแต่ไปทางนี้ตามผมดูในป้าย ไปถึงหยังสถานีสถานีหยังเนี่ยไปทางปุ๊บไปพัทยาเนาะ นี่ตอนนี้คน คนจะมารอเข้า จะรอขึ้นรถไฟ ไป กรุงเทพเนาะไปทางกรุงเทพเนี่ยก็เต็มเลยแน่นเลยที่สถานีรถไฟชลบุรีเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ เป็นช่วงปีใหม่ได้พี่น้องเขาเจ้าอาจจะมาเที่ยว ทะเลบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นการเดินทางอีก ช่วงปีใหม่นะครับถือว่าการใช้บริการของ ของคน กับรถไฟนี่ก็ถือว่าอย่างเยอะนะครับ ขนาดว่ารถไฟนี้มีมาหลายปีแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามีมากี่ปีแล้วครับไอ้รถไฟของประเทศไทยนี่ครับอันนี้ก็ผมขอสอบถามหน่อยนะครับว่าการรถไฟของประเทศไทยนี้มีมากี่ปีแล้วครับแต่ทุกวันนี้คนก็ยังใช้อยู่ใช้บริการอยู่อย่างหนาแน่นเลยอย่างหลายเลยเลยครับมันก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่แบบประชาชนคนธรรมดาก็ใช้กันเนาะเพราะว่ามันถูกดีนะครับเดินทางข้ามจังหวัดไปจังหวัดหนึ่งถือว่าโอเคเลยสำหรับผมนะครับเพราะว่าบ้านผมบ่มีเนาะเพราะว่าบ้านผมมันบ่มีแบบนี้เนาะถ้านั่งรถเข้าในเมืองแต่ละที่เนี่ยก็ต้องใช้งบหลายหลักร้อยเลยแหละขนาดนั่งสองแถวได้ยังหลักร้อยเนาะนี่ขนาดอันนี้แต่อยู่พี่นั่งรถไฟนี่มาพี่ก็คนละสิบเจ็ดบาทจากกรุงเทพมาก็ถือว่าโอเคเลยครับนี่โอเคเนาะผมก็สินั่งรอรถไฟเข้ากรุงเทพเนาะรถไฟมาเฮาจังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้ขบวนรถไฟเร็ว เอส อาร์ ที โอ้รถไฟขนบรรทุกของบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับนี่ได้ยินเพิ่นประกาศว่าที่นี่รถไฟความเร็วรถไฟความเร็วรถไฟเร็วนะครับโอ้โหยาวจริงๆเนาะหัวไปทางโน่น
นี่พี่น้องมาแล้วขบวนรถไฟที่เฮารอพี่น้องเพิ่นก็สิมาจอดอยู่ชานศาลานี่แหละเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งในพวกผู้โดยสารรอขึ้นรถไฟเนาะหลายอีหลีได้อพี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าปกติสิหลายขนาดนี้หรือบ่เนาะแต่มื้อนี้หั้นที่ข้อยเห็นนี่เนาะหลายแฮงพี่น้องเอ้ย
ที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชลบุรีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดเตรียมตัวสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี
ไปทางหลังบ่ไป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 
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแน่นทุกตู้ได้นี่ที่รอกันขึ้นนี่เนาะเฮาก็สิหาเลาะเบิ่งตู้ใดว่างๆนี่จังสิได้ขึ้นนะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเฮาก็สิเดินมาจนฮอดพี่ใกล้สิตู้สุดท้ายพี่แล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเล็งๆเบิ่งคนก็สิบางๆเนาะนี่พี่น้องก็รีบขึ้นเนาะย้านรถไฟเพิ่นออกพี่น้องเอ้ยคันเพิ่นออกแล้วเพิ่นบ่ได้จอดท่าเด้
ขึ้นนี่แหละขึ้นนี่แหละ
ก็ฟ้าวขึ้นเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของข้อยเลยนี่
เดินท้ายอย่างเดียว โอ้โห เดินแน่นแล้ว แน่นตู้แล้ว
เดินเรื่อยๆไปมีที่นั่ง
ได้ยืนนี่มั้ง ขากลับได้นั่งเนาะ ขากลับได้นั่งเก้าอี้อย่างดีเลย บรรยากาศ รถไฟกำลังออกจากสถานีชลบุรี
ตั๋วตอนไหนตั๋ว
เออ อันนี้ไม่ตั๋วแล้วสิ อันนี้ไม่ตั๋วแล้วได้นั่งแล้ว ตอนขามาได้ได้ยืน ขากลับลงหัวตะเข้ เอ้ยลงไอ สถานีพระจอมเกล้า
ที่แรกว่าสิลงอันสถานีลาดกระบังเนาะก็เลยเปลี่ยนใจลงอันสถานีพระจอมเกล้าลาดกระบังดีกว่าเพราะว่า
โอ้ยจอดยาวเลย
มันอยู่ใกล้ที่พักของเฮาเนาะเฮาก็อยู่ตู้เกือบสุดท้ายเนาะนี่แหละลงทั้งพุ่นก็ย่างตามรางรถไฟมานี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะของชุมข่อยเพราะว่าบ่เคยนั่งรถไฟแบบนี้จักเทื่อเนาะเพราะว่าบ้านข่อยบ่มีแบบนี้อยากให้บ้านข่อยมีรถไฟแบบนี้คือสิเดินทางสะดวกสบายเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องสุดยอดเลยเนาะการเดินทางอยู่ประเทศไทยนี่บ่ต้องห่วงเลยว่าสิบ่มีรถไปไสมาไสเนาะที่สำคัญเนาะการเดินทางทางรถไฟนี่ราคาผู้โดยสารนี่ถูกอีหลีพี่น้องตั้งแต่ชลบุรีมานี่ก็สิบเจ็ดบาทเนาะ
โอ้โหนั่งมาจากชลบุรี นั่งออกจากที่โน่นสามโมง ถึงนี่ก็ห้าโมงสิบนาทีเนาะ สองชั่วโมง นี่นะครับ ไปแล้วถึงหัวลำโพงเลยแหละ โอเคนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็มาฮอดสถานีรถไฟพระจอมเกล้าลาดกระบังเนาะเฮานั่งจาก พูดแหละมาจาก ชลบุรีเนาะสถานีรถไฟชลบุรีมาพี่ก็ฮอดพี่ก็สองชั่วโมงพอดี <laughs> แต่ราคารถนี่สิบเจ็ดบาทเนาะแต่มันก็สิใช้เวลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยคันเฮาอยากไวก็นั่งรถตู้หรือรถทัวร์ก็ได้เนาะ แต่อันนี้เฮาก็เลือกที่จะ บริการรถไฟเนาะใช้บริการรถไฟเพราะว่าอยาก อยากนั่งเบิ่งเพราะว่าเฮาบ่เคยนั่งจักเทื่อว่าแต่เกิดมา
นั่งทางไกล
เออนั่งทางไกลข้ามจังหวัดบ่เคยนั่งเลยเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันบ่มีเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใด มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปเนาะมาเว้ามาคุยกัน อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้ว่ารถไฟ อยู่ในประเทศไทยนี่มีมาจักปีแล้วเนาะแต่ว่าคนยังมาใช้บริการหลายหลาย เพราะว่าอีกอย่างก็คือแปลกใจเนาะ ที่จริงน่ะที่ประเทศไทยเพิ่นมีหลากหลายทางให้เลือกเนาะแต่ว่าคนก็ มาใช้บริการรถไฟนี่หลายพอสมควรเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีบ๊ายบาย